ทุกวันนี้ผมก็ยังวิจารณ์
ต้องระมัดระวังมากขึ้นไหมครับ
ไม่ฮะไม่ฮะ โอ้ก็ต้องโอเคก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นแต่ผมก็ยังคงเส้นคงวาผมก็ยังวิจารณ์ ยังกระเซ้า นะฮะยัง ใช้คำว่าอะไรเดีย ยังแขวะ <laughs> ยังแขวะ ผู้นำของประเทศอยู่เนืองๆ ผู้นำในที่นี้ผมหมายถึง คนที่มีอำนาจคนที่มีตำแหน่ง อยู่ในรัฐบาลนะฮะที่เขามีอำนาจในการ เนี่ย บริหารบ้านเมือง อันไหนถ้าผมเห็นว่ามันไม่เข้าท่า ผมก็วิจารณ์ ผมคิดว่า <laughs> ผมคิดว่าการวิจารณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ อย่างสมมุติผมเปิดร้านอาหารร้านหนึ่ง แล้วน้อง ทั้งคู่ชอบผมมากินอาหารร้านผม ถ้าน้องหวังดีกับผมอยากให้ผมเนี่ยอยู่รอด ประสบความสำเร็จต่อไปเนี่ยน้องก็ต้องบอกความจริงพี่ฮาร์ทครับอาหารที่พี่ฮาร์ทขายเนี่ยผมว่ามันหวานไปยังบอกกับผมเลยว่าน้องฮาร์ทถ้าเขาเอาน้องฮาร์ทเข้าคุกอามวยจะไปเข้าคุกกับน้องฮาร์ทด้วยนะ <laughs> แล้วก็อีกคนหนึ่งพี่ขาวพี่ขาวนี่ก็เป็น พี่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กพี่ขาวนี่ก็น่าจะใกล้ๆ80แล้ว ก็บุคคลเหล่านี้แหละครับที่เขาเลี้ยงผมมาแต่อ้อนแต่ออกเนี่ยก็เป็นห่วง ด้วยที่บุคคลเหล่านี้เป็นห่วงผมก็ทำให้ผมเกิด ความเครียด นะฮะ แต่ก็สุดแล้วแต่ มันจะเป็นนะครับเพราะว่าตอนนี้มัน ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า it's out of my hands นะมันไม่ได้อยู่ในความควบคุมของเราละ มันก็อยู่ กระบวนการนะฮะ ที่จะสืบสาวความจริงต่อไปว่าผมผิดจริงตามที่ถูก ท่านผู้พันอาทิตย์กล่าวหาหรือเปล่า
ครับจากนี้ต่อไปการแสดงความคิดเห็นต่าง
ว่าผมหมายถึงอะไรณตอนนั้นเนี่ยกระแสวัคซีนซีโนแวค ไม่เป็นที่นิยมเนี่ยมาแรง แล้วเขาก็เลยเอาคำว่าเจ้านายเนี่ย ไปลิงก์กับ สถาบัน ผมก็เลยต้องมาแก้ตัวว่าไม่ใช่
ครั้งที่สองครับล่าสุด
น้องไม่ถามต่อเลยว่าแล้วเจ้านายพี่ฮาร์ทหมายถึงใคร
อ่ะโอเค ขยี้แล้วโอเค
เจ้านาย <laughs> ขยี้ต่อได้
โอเคได้
ผมจริงๆไม่ได้หมายถึงใครหรอก ถ้าผมพูดถึงถ้าผมเปลี่ยนคำว่าเจ้านาย เป็นเจ้าสัวสมมุตินะวัคซีนเจ้าสัวขายไม่ออก ผมอาจจะถูก บริษัท Sinovac China Public Company Limited ฟ้องไหม น้องก็ตอบไม่ได้ถูกไหม ผมก็เลยพยายามเลี่ยงคำว่าเจ้าสัวเปลี่ยนเป็นเจ้านาย โอ้ ก็ถูกฟ้องอยู่ดีใจดีมากบอกว่าถ้าเขา ชาร์จคุณฮาร์ท แล้วต้องควบคุมตัวเนี่ยคุณฮาร์ทก็ต้องมีเงินประกันนะ เขาก็ offer เงินให้ผมต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้นี้มากขอไม่เอ่ยนามแต่ซาบซึ้งมากในน้ำใจผมบอกว่ายังไม่ต้องหรอกครับครั้งนี้แค่มารับทราบข้อกล่าวหา แล้วเดี๋ยวเราก็ให้การปฏิเสธแล้วเดี๋ยวก็ ผมกับทีมทนายก็จะไป เขาเรียกว่าหาข้อแก้ต่างนะครับต่อสู้กันต่อไป
พร้อมนะครับ พี่ฮาร์ทครับอันนี้เป็นการโดนมาตราอะไรนะ
เต็งหนึ่งคือใคร ถ้าตามโพลของ Top News เนี่ย คุณสกลที น่าจะได้เป็นผู้ว่า
ครับ
ว่ากันไปใช่ไหมคะ
ว่ากันไป
ต้อง
โอเคแม่เดี๋ยวหนูโทรกลับค่ะเดี๋ยวหนูนี่พี่ฮาร์ท
ชูอย่างนี้นะอย่างนี้นี่เชียร์เบอร์3ต้องชูแบบนี้
ครับ
นะฮะ
สอนอนางเลิง
อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้อาจจะโดนเหมือนผม ต้องอย่างนี้นะฮะ
เออ
อันนี้ผมโจ๊กนะฮะมันเป็นอารมณ์ขัน นะครับอย่าไปซีเรียสนะคุณสกลทีอย่าฟ้องพี่ฮาร์ทนะพี่ฮาร์ท แม่พี่ฮาร์ทชอบสกลทีมาก
ครับ
บอกเลยว่าลูกจะไปเลือกผู้ว่าเลือกเบอร์3นะ
ถามพี่ว่า
แม่ชอบเขา
อืม
ผมก็เลยชูแบบนี้ให้แม่แม่บอกไม่ใช่ไม่ใช่ต้องแบบนี้โอเคครับคุณแม่
เออ ครับผม
แรกเนี่ยเป็นคุณอภิวัฒน์ขันทองแจ้งนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องโพสต์วัคซีนเจ้านาย ส่วนอันที่สองเนี่ยคนแจ้งเป็นนายตำรวจยศในพันชื่ออาทิตย์ น่าจะเคยเป็น รอง สอบสวนอะไรที่สน.นางเลิ้งเนี่ยแต่ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งอะไรผมไม่ทราบ ท่านผู้พันอาทิตย์เนี่ยฟ้องผมเป็นคดีที่สองเกี่ยวกับการผมแชร์โพสต์ ของ Royal World นะฮะเป็นโพสต์หนึ่งซึ่ง ผมต้องดูที่เขาแจ้งเพราะว่ามันนานมาแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ1ปีที่แล้วแล้วก็เป็นโพสต์ที่ผมโพสต์ แชร์ไม่ได้โพสต์แชร์แล้วก็ลบ นะ เดี๋ยวผมต้องดูว่ามันเพราะมันนานมาแล้วผมจำผมเชื่อว่าอันเนี้ยผมเชื่อว่านี้เพราะเขาบอกผมเกี่ยวกับ เพจ Royal World นะฮะ ก็แชร์ก็สามารถโดน
อืมโดนนะ
เป็นผู้ต้องหาได้นะฮะฉะนั้นเราต้องระวังมากครับอันนี้ เด็กๆที่ดูอยู่ดูเป็นเยี่ยงห้ามเอาอย่างนะครับ
ครับ
ถ้าไม่อยากเป็นอย่างลุงฮาร์ทห้ามเอาอย่างเด็ดขาดครับ
อืมครับ
พี่ขาขนาดหนูไม่แชร์ไม่โพสต์หนูยังโดนเลย
จากบ้านผมมานี่น่าจะมีอย่างน้อยผมว่า10 กิโลนะ น่าจะมีบ้านผมอยู่พหลโยธิน30
อืมโอ้โฮ
<laughs>
เออครับ
โอเค
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณครับยินดีครับ อันนี้เขาเรียกตัวอะไรนะ Lilo and Stitch ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
Stitch นะ
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมเลย
ค่ะ
นึกว่าจะเอามินเนี่ยนมาให้ผม
ขอบคุณค่ะ <laughs>
ยาแล้วทำอะไรครับ ผมครับ
เราไปเยี่ยมผมบ้างนะ
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ไม่มั่นใจอะไรเลยครับ
คือระดับคาดเดาไม่ได้ว่าจะเป็นยังไง
ไม่มั่นใจอะไรเลยครับ ลองไปถามคุณอานนท์นำพา
แต่ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่ายังไม่ลดเพดานการวิจารณ์รัฐบาลและ ผู้มีอำนาจต่างๆ
คืออย่างนี้ฮะผมมีความเชื่อมั่นว่าการพูด ความจริงเท่านั้นที่จะทำให้เราเป็นอิสระ
ครับ
ถ้าผมเปิดร้านอาหาร แล้วคุณอยากให้ร้านอาหารผมเนี่ยเจริญก้าวหน้า ไปจนถึงเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์เหมือนอย่างร้านอาหาร S&P หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสีฟ้า คุณต้องบอกผมจริงๆว่าอาหารที่ผมทำเนี่ยมันอร่อยไหมมันอ่อนเค็มมันหวานไปไหม มันเย็นไปมันควรจะเสิร์ฟร้อนกว่านี้ ไม่ใช่ว่ารักผมไม่อยากให้ผม กระทบกระเทือนจิตใจ อะไรผมทำดีไปหมด อย่าถ้ารักผมบอกความจริงกับผมแล้วผมปรับปรุงตัวเองผมเชื่อว่าสังคมเราถึงจะเดินหน้าไปได้ผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆครับ
เราก็คงจะสั่งฟ้องก็คงส่งอัยการแล้วไปว่ากันในชั้นศาล
แต่เบื้องต้นยังไม่รู้ว่าพยานหลักฐานจะเป็นรูปแบบไหนถึงจะเป็นอะไร
ก็อย่างที่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าเขาคงจะต้องหาผู้คน มาพิสูจน์ว่าเพราะอันนี้มันเป็นความเห็นในตัวอักษรน่ะว่าสิ่งที่คุณฮาร์ท แชร์จากเว็บอันนี้ไปเนี่ยมันดูหมิ่นหรือเปล่า แล้วก็วันดีคืนดีสมมุติว่า เราแชร์ว่า ในหลวงท่านเสด็จไปวัดบวรอย่างเงี้ยเราผิดได้ยังไง เพราะอันนี้เป็นการที่เป็นหน้าที่ของประชาชนควรจะทำด้วยซ้ำไปเพื่อชักชวนให้คนไปรับเสด็จถูกไหมเพราะฉะนั้นพยานหลักฐานคงเป็นเรื่องคน แล้วก็จะดูว่า ข้อเท็จจริง ว่ามันเป็นไปอย่างที่เว็บไซต์นี้เขาว่าหรือเปล่า แต่ในความจริงเราก็ไม่ได้ถือสาไม่ได้ติดใจเพราะว่า เราหลังจากที่แชร์ไปแล้วเนี่ยวันรุ่งขึ้นเราก็ลบไอ้แชร์นี้ของเราออกไปเพราะว่า เว็บไซต์ของเราเนี่ยที่คุณฮาร์ทแกออกลงใน Facebook แกส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการอาหารการกินเรื่องสุขภาพเรื่องดนตรีมากกว่า ก็นี่เป็นพิษร้ายอย่างหนึ่ง
พยานหลักฐานที่จะเป็นรูปแบบไหนได้บ้างครับ
คือเรื่องนี้มันเกิดจาก ผู้ช่วยรัฐมนตรีคุณอภิวัฒน์ขันทองเข้ามาแจ้งความไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วและปี64กล่าวหาว่า ร้องทุกข์กล่าวโทษว่าคุณฮาร์ทเนี่ย ได้ แชร์ข้อความ อันเป็นการดูหมิ่นและหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ ตามมาตรา 112 เราก็เพิ่งได้รับหมายเรียกเมื่อ2 วันก่อนก็เลยมา ข้อความที่แชร์ก็คือคุณฮาร์ทเนี่ยตามบันทึกแจ้งข้อกล่าวหา ที่คุณอภิวัฒน์กล่าวหาก็คือว่า คุณฮาร์ทได้แชร์โพสต์ก็ได้แชร์ข้อความ ในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า ผมจำ ชื่อ
Royal World
Royal World ซึ่งจริงๆแล้วถ้าใคร ในถ้อยคำที่พูดถึงก็เป็นกรณีที่เกี่ยวกับสุขภาพของพระมหากษัตริย์ในหลวง